สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณพ่อชื่ออะไรคะ
สมฤทธิ์สมัย
จ้ะคุณพ่อดื่มกาแฟแม่มดโกโก้แม่มดแล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ พูดภาษาพื้นเมืองได้เลยเจ้า
ดีครับ
นะคะ คุณพ่อมีอาการเป็นไขมันใช่ไหมคะ
ครับไขมัน
ไขมันอุดตันตามหลอดเลือด
ครับ
นะคะ ตอนนี้คุณพ่อดื่มแล้วคุณพ่อมีหน้าตาที่สดใสขึ้นนะคะแล้วก็
ครับครับ
ไขมันในเลือดคือเลือดดีมากนะคะคุณหมอชมไหมคะ
ดีมากครับ ชมครับ
ค่ะนะคะ ก็เลยว่าอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้มาดื่มกาแฟกับโกโก้แม่มดก่อนหน้านี้คุณพ่อนะคะ ป่วยนะคะ
ป่วยครับ
สุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีครับ
ค่ะ เพราะว่าเป็นไขมัน
เส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
ครับ
ก็โชคดีมากๆค่ะที่คุณพ่อได้มาดื่มมอคค่าแม่มดนะคะ ก็คุณพ่อเชิญชวนมาดื่มกาแฟ พูดภาษา
ครับ
พื้นเมืองเลยค่ะ
เชิญชวนครับ
จ้ะ
เอาเชิญชวนครับ
จ้ะ มาดื่มกาแฟกับคุณพ่อนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ